สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผมวันนี้มาอัปเดตแปลงนะตามสโลแกนนะเราจะอัปเดตแปลงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนาะกันพี่ๆลืมว่าต้อมยังขายต้นพันธุ์ไม้ผลอยู่นะเนี่ยวันนี้เราอยู่ที่ต้นละมุดกระสวยมาเลต้นพันธุ์นี่เลย เดี๋ยวไปในแปลงกันยาวๆเนาะมีอะไรอัปเดตบ้างแล้วก็มีไม้มาเติมครับแต่จำนวนชนิดยังพอๆเดิมอยู่แต่มีไม้สวยมาเติมพี่ๆท่านใดสนใจทักแชท inbox กันเข้ามาได้เลยเนาะอ่าเริ่มจากละมุดเลยแล้วกันกระสวยมาเลต้นละร้อยห้าสิบแล้วก็ ที่สวนเนี่ยจะมีละมุดอยู่สองสายพันธุ์มีกระสวยมาเลกับสาลียักษ์ต้นละร้อยห้าสิบเหมือนกันทุกๆแปดต้นส่งฟรีมีปลายทางปาเดี๋ยวไปในแปลงกันต่อครับผมนี่นะอันนี้อโยธยาเสียบยอดนะเหลือไม่เยอะนะต้นละสามร้อยห้าสิบอันนี้รวมส่งเรียบร้อยเนาะสามต้นพันนี่นะอโยธยาเสียบยอด พร้อมปลูกครับผมไปยาวๆเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศรีสะเกษกิ่งทาบแล้วก็กิ่งตอนศรีสะเกษกิ่งทาบต้นละหกร้อยห้าสิบ นี่เลยไซส์สวยๆ อันนี้กิ่งทาบนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศรีสะเกษกิ่งตอนต้นละเจ็ดร้อย ศรีสะเกษกิ่งทาบต้นละหกร้อยห้าสิบสามต้นพันแปดศรีสะเกษกิ่งตอนก็มีไม่เยอะเหมือนกันนะต้นละเจ็ดร้อยสามต้นสองพัน นี้เรารวมส่งเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆท่านใดสนใจทักแชท inbox เนาะอันนี้เป็นฝรั่งแตงโมซีโกปาล่าต้นละร้อยแปดสิบแปดต้นส่งฟรี แตงโมนี่ไม่ต้องสาธยายเยอะที่ปลูกทำซุ้มก็เนี่ยพันธุ์นี้นะครับฝรั่งแตงโมปลูกง่ายโตไวต้นไม่โทรมด้วย แล้วก็จะมี ชมพู่หยกขาว ต้นละร้อยห้าสิบครับ อันนี้กิ่งตอนนะอนุบาลเรียบร้อยพร้อมปลูกเหมือนกัน ชมพู่หยกขาวผลเหมือนหยกอะน้ำเยอะฉ่ำน้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หงจ้วนสือหรือฝรั่งเพชรแดง กิ่งทาบแต่ตัวกิ่งทาบเนี่ยจะเป็นผลกลม ต้นละสองร้อยครับแปดต้นส่งฟรีเหมือนกันเนี่ยไซส์สวยๆ กิ่งทาบนะคราบขาวๆนี่คือเราฉีดเมทาไลเซียมบิวเรียนะครับไม่ใช่สารเคมีป้องกันเชื้อรากับแมลงในแปลง มา ฝั่งนู้นก็จะเป็นละมุดละมุดเราพูดไปแล้วเนาะละมุดมีกระสวยมาเลกับสาลียักษ์ต้นละร้อยห้าสิบแปดต้นส่งฟรีเหมือนกันอันนี้จะเป็นเฟิร์นหงมี่เฟิร์นหงมี่ต้นละร้อยห้าสิบแปดต้นส่งฟรีเหมือนกันครับขอไปเร็วๆเลยร้อนจะเป็นลมเฟิร์นหงมี่เนี่ยเป็นเขาเรียกฝรั่งนางเอกอะคือรสชาติจะไม่ค่อยอมเปรี้ยวมันก็จะเลยจะเขาเรียกอะไรหวานเย็นๆหวานชื่นใจเป็นฝรั่งเรียบร้อยปลูกง่ายโตไวเหมือนกันครับ แล้วก็ฉ่ำน้ำมาก เนี่ยเนาะพี่ๆท่านใดสนใจทักแชท inbox เช่นเคยครับต้นละร้อยห้าสิบแปดต้นส่งฟรี อันนี้เป็นหงเฟิร์นหงมี่เหมือนกัน แต่นี่กิ่งตอนอันนู้นแตกยอดแล้วอันนี้กำลังจะแตกยอดแต่ต้นอวบมากเนี่ย รากทะลุถุงเรียบร้อยพร้อมปลูกเฟิร์นหงมี่ครับผมหรือฝรั่งน้ำผึ้งสีชมพู หงเป่าสือหงเป่าสือก็ ไซส์ประมาณนี้เนาะต้นละร้อยยี่สิบค่าส่งกล่องละสองร้อยใส่ได้แปดต้น หงเป่าสือก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะรู้ๆกันอยู่แล้ว หงเป่าสือนี่ก็ถ้าช่วงฤดูหนาวเนี่ยผลก็จะติดง่ายแล้วก็รสชาติดี สองฝั่งเนี้ยใบจะคล้ายหงเป่าสือแต่เป็นกิมจูแดงนะเบอร์สามกับเบอร์ห้าฝั่งนู้นเบอร์สาม กิมจูแดงเบอร์สามก็ประมาณนี้ แล้วก็กิมจูแดงเบอร์ห้าต้นละสองร้อยครับแปดต้นส่งฟรีเหมือนกันกิมจูแดงเนี่ยจริงๆมีทั้งหมดห้าเบอร์แต่ที่เราเลือกจำหน่ายเบอร์สามกับเบอร์ห้าเนี่ยเพราะว่าจุดเด่นในเรื่องผลเบอร์สามเนี่ยผลเขาจะทำผลง่ายทรงผลจะใกล้เคียงกันเบอร์ห้าเนี่ยรสจัดแต่ลูกไหนเล็กก็เล็กเลยนะลูกไหนใหญ่ก็ใหญ่เลยมีความโดดของผลหน่อยนึงแต่รสชาติดีครับไม่แพ้หงเป่าสือเลยแต่จะโดดกว่าหงเป่าสือหน่อยนะ มาต่อไปเป็น หงจ้นสือกิ่งตอน อันนี้หงจ้นสือกิ่งตอนจะเป็นคะคะทรงเนาะเป็นหยดน้ำกับกลม กิ่งตอนโตไวครับนี่เราช็อตยอดไปเพราะว่ามันยาวเกินกล่องแป๊บเดียวมันแตก ดูดิ แตกออกมาแตกเป็นคืบอะ แตกเป็นคืบไม่พอแตกแล้วติดดอกไปเลย เนี่ยเห็นไหม เป็นพันธุ์ที่ต้อมอยากจะแนะนำที่สุดเลยเพราะว่ารสชาติจัดแล้วก็ให้ผลให้ผลง่ายทำผลง่ายด้วยปุ๋ยยาเนี่ยน้อยกว่าตระกูลใบกลมตัวหงจ้วนเนี่ยคือเป็นพันธุ์ที่ต้อมค่อนข้างจะโอเคสุดแล้วในเรื่องปลูกไว้ทำผลเนาะแล้วก็ข้ามมาทางนี้ก็จะเป็นแดงอโยธยาอันนี้เป็นกิ่งตอน อโยธยากิ่งตอนต้นละห้าร้อยนะครับ พร้อมปลูกอนุบาลเรียบร้อยแล้วเนาะ ไซส์ประมาณนี้ อโยธยาถ้าเป็นกิ่งตอนเนี่ยสักประมาณห้าหกเดือนเนี่ยก็จะเริ่มไว้ผลได้ ไม้ตอนเนี่ยจะโตไวกว่าทาบแล้วก็เสียบยอดแต่ในอายุการให้ผลผลิตเนี่ยสักแปดเดือนสิบเดือนเขาก็จะให้ผลพอๆกันเนาะแต่ต้นกิ่งตอนเนี่ยมันจะให้มันจะแตกยอดไวแล้วมันได้ทรงพุ่มไวมันก็จะดูว่าเหมือนจะเลยเติบโตได้ดีกว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะไม้ตอนจะไม่มีรากแก้วส่วนทาบกับเสียบยอดเนี่ยมีรากแก้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝรั่งเป็นไม้พุ่มเตี้ย ฝรั่งเป็นไม้ขนาดกลางอ่ะมันก็เลยแบบ เรื่องรากเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่รากก็จะมีผลเรื่องอ่าจะทนหน่อยในฤดูแล้งแล้วก็จะทนได้ดีในน้ำท่วมแต่ก็น้ำท่วมก็จะงักเหมือนกันก็ลองดูครับพี่ๆท่านใดสนใจพันธุ์ไหนทักมาถามได้ว่ามีกิ่งทาบเสียบยอดหรือตอนลองดูครับไม้เรามีหลายแบบอะเนาะก็พยายามจะ เสิร์ฟให้ตรงตามความต้องการของพี่ๆอ่ะเฉียวมาทางนี้นิดนึง มี ผลเขียวไส้ขาวมีกิมจูกับสุยมี่อยู่อีกกิมจูเนี่ยต้นละสามสิบ อ่าสุยมี่ต้นละห้าสิบค่าส่งกิมจูสุยมี่เนี่ยกล่องหนึ่งใส่ได้แปดต้นค่าส่งร้อยห้าสิบแล้วก็มีกล่องใหญ่ใส่ได้สิบสองต้นค่าส่งสองร้อย เนี่ยเนาะลองทักแชท inbox กันเข้ามาได้แล้วก็ตบท้ายด้วย เบาใต้ครับ เบาใต้ก็ยังมีคาแปลงอยู่เนาะพี่ๆท่านใดสนใจ อ่า ต้นละร้อยห้าสิบ แปดต้นพันสอง ส่งฟรี ปกติจะมีค่าส่งสองร้อยเนาะแปดต้นพันสองส่งฟรีไม่พอใครสั่งเฉพาะเบาใต้นะแปดต้นจากพันสองเหลือพันหนึ่งส่งฟรีมีปลายทางรับประกันสายพันธุ์พันธุ์แท้พันธุ์ดีพันธุ์คุณภาพแน่นอนเนาะก็ในแปลงเราก็จะมีไม้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพยายามอัปเดตไม้พันธุ์ใหม่ๆหาไม้พันธุ์ใหม่ๆมาเสิร์ฟให้พี่ๆก็ตามดูกันแล้วกันเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามมาให้ต้อมด้วยใครสนใจพันธุ์ไม้ทักแชท inbox กันเข้ามาได้นะรับประกันสายพันธุ์พันธุ์แท้พันธุ์ดีพันธุ์คุณภาพแน่นอนขนส่งเสียหายมีเคลมปลูกไม่โตตายภายในหนึ่งเดือนรับประกันให้ แน่เนาะนึกถึงพันธุ์ไม้ผลนึกถึงพันธุ์ฝรั่งนึกถึงพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม